แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าโอ้ยวันนี้บอกเลยค่ะว่าฝนจะกินชิมชิม
แซ่บพาซ่า อะไรอ่ะคือที่ผ่านมาคือพี่เรียกว่าอะไร ไม่เรียกอะไรกินแล้วหรือว่ารับประทานหรืออะไร
อ๋อมัน
จะแค่ชิมเหรอวันเนี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ที่ผ่านมานั้นคือกินแบบจัดเต็มไง
เออ
แต่วันนี้ที่บอกว่าชิมชิมอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่ชิมนิดนิดหน่อยหน่อยมันหมายถึง Shrimp Shrimp
อ๋อ
ร้านเขาชื่อว่า Shrimp Shrimp
อ๋อเป็นชื่อร้านเขา
ใช่เป็นร้านแบบว่าของดองเยอะแยะมากมายทั้งกุ้งดองแซลมอนดองปูดองอุ้ยชอบทั้งนั้นเลย
เรียกว่าอร่อยฟินไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีเลยและประเด็นสำคัญคือสรุปหนุ่มเกาหลีนี่ชอบไหม
จ้ะ ชอบ
อ่าโอเคโอเคยังคงเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเมนูที่ร้านมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปพบกับคุณแพมก่อนเลย
จ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะยังคงแจกของรางวัลค่ะสมาร์ทโฮมใจดีเหมือนเดิมเลย แจกสองอย่างนะคะ เป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนะคะแบบดิจิตอลแล้วก็ได้กระทะอเนกประสงค์ไปใช้ด้วย โอ้โห ดีงามมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าค่ะ ส่วนวันนี้เป็นอาหารเกาหลีที่กินไปปุ๊บต้องร้องโอปป้าจะอร่อยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณนิกกี้ครับเจ้าของร้าน Shrimp Shrimp สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ะ
เป็นอะไรพี่
ะ
มันมัน shrimp แบบไหนฮะคืออะไร
จริงๆจริงๆเรียกได้ทั้งสองอย่างค่ะ คือกี้เนี่ยตั้งชื่อร้านมาให้มันคล้องกับคำภาษาไทยคือชิมชิมกุ้งแล้วก็แปลภาษา
ค่ะ อ๋อ
อืม
อังกฤษว่า shrimp shrimp อะค่ะ
อ
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเรียกง่ายดีติดหู
า
เอา
ก็เลยมาเป็นชิมชิม
เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของร้านเราด้วยไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะก็ร้านของกี้นะคะชื่อร้านว่าชิมชิมนะคะเราขายกุ้งดองค่ะกุ้งดองของเราเนี่ยก็คือดองสี่สิบแปดชั่วโมงเราถือว่า
อืม
อืม
เป็นแอบว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในประเทศไทยเลยเพราะว่าร้านกี้เนี่ยคือเริ่มจากช่วงโควิดพีคๆเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
เออ
คือเราสวนกระแสทั้งหมดเลยคือเราขายของดิบในช่วงโควิด
อืม
อ่าอ่าถูก
อ๋อ
เออแล้วเราก็ขายกุ้งดองในขณะที่คนอื่นเนี่ยขายปูดองกันคือเรา
ถูกถูก
อา
แบบเออเหมือนทำให้กุ้งดองเนี่ยทำให้ทุกคนได้รู้จักใช่
ฮอตเลย
รู้จักกุ้งดองมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนว่าขายกุ้งดองในช่วงโควิดแต่กลายเป็นว่าคนสั่งเยอะมากใช่ไหม่คะ
เออใช ใช่ค่ะเพราะว่าทางร้านนะคะให้ความสำคัญทางเรื่องความสะอาดมากๆคือเราเนี่ยคัดกุ้งทุกตัวแล้วเราก็ดึงเส้นกลางหลังกุ้งดึงหัวหางอือกทุกตัวเลยดึง
อืม อ ม
อืม
เปลือกด้วย
อืม
ประเด็นคือการดึงไอ้ตรงหางของกุ้งไอ้ส่วนนั้นนะดึงเพื่ออะไรครับ
ดึงออกเพราะว่าคือจริงๆอ่ะจริงๆทานได้นะคะแต่ว่ามันจะเสียอรรถรสในการทาน
อาก็คือ
อืม
อ๋อใช่เราก็คือดึงไม่ได้ผ่าหลังเลยค่ะใช้แบบใช่ดึงออกใช่ค่ะทีละเส้นทุกตัว
ผ่าหลังให้เรียบร้อย ใช้วิธีการดึงเหรอคะ อาเขาเขาต้องมีวิธีของเขาด้วยนะ
ใช่
เออ แล้วเห็นว่าไอ้ตัวสำคัญเลยคือตัว
อืม
น้ำดอง
น้ำ น้ำดองของเขาเนี่ยคือเอาของที่ไทยๆทำไม่ได้เหรอฮะ
ค่ะ อ๋อที่ไทยเนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมเป็นดองน้ำปลาค่ะ
ค่ะ
เออ
อ่าแต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยคือเขาจะดองด้วยซีอิ๊วแต่ว่ารสชาติเนี่ยมันไม่ได้เค็มโดดหรือหวานโดดนะคะมันจะเป็นเค็มหวานกำลังดีค่ะ
อืม
เพราะจริง ๆ มันไม่ใช่ซีอิ๊วอย่างเดียวไง มันเป็นสูตรลับใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ใช่ค่ะทางร้านเนี่ยใช้สูตรอ่าใช้วัตถุดิบในการดองซีอิ๊วเนี่ยนำเข้ากว่ายี่สิบชนิด
โอ
อื้อฮื
เลยใช่
อ
้
ความหวานก็จะได้จากผลไม้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ่อไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายขาวแล้วก็มีแบบผงชูรสธรรมชาติซึ่งก็คือสาหร่ายเกาหลีอันนั้นก็นำเข้า
อืม โอ้
อ๋อโอเค
มาเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อใช่ๆเพราะโมโนโซเดียมกลูตาเมตจะมาจากสาหร่ายธรรมชาตินี่แหละซึ่ง
ใช่
อืม
ใช่
มีประโยชน์นะอ่ะต้องบอกอย่างนี้ครับอ่ะ
ใช่ค่ะทำให้รสชาติกลมกล่อมมากอืม
อย่างนั้นเข้าเรื่องของเมนูเลย
ค่ะ
อืม
วันนี้ที่นำมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่าก็จะมีเริ่มเป็นกุ้งดองนะคะอันนี้เป็นตัวตัวหลักที่ทำให้ทุกคนรู้จักกุ้งดองก็คือเป็นตัวนี้ค่ะเราจะดอง
อุ๊ย ค่ะ
สี่สิบแปด
เออ
ชั่วโมงนะคะจึงเข้าเนื้อมาสีกุ้งก็คือจะเท่ากันหมดเลย
อื้อฮือ ครับ
อ๋ออันเนี้ยคือมันเหมือนตัวน้ำเนี่ย
ค่ะแล้วก็จะขา
ซีอิ๊วมันซึมเข้าไปในกุ้งหมดแล้วมันถึงเป็น่สีแบบนี้เนาะ
ใช่มันซึมเข้าไปใช
แต่เวลากินเนี่ยรับรองว่าทุกคำที่กัดเข้าไปก็จะได้รสชาติหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราก็จะให้ความสดชื่นด้วยเลมอนคือทุกกระปุกเราจะใส่เลมอนเข้าไปด้วย
อืม อ๋อ มันก็จะมีความหอม
ใช่
ๆเปรี้ยว
ใช่
ๆ อยู่ในนั้นด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อาคุณป๊อปปี้จะชิมแล้ว กุ้งดองก่อนเลย อื้อฮื
<chuckles>
อ
ชิมแบบไม่บอกใคร
ด้วยความรวดเร็วมาก
เป็นยังไงบ้างคะ
อื้อฮือ
เดี๋ยวชิมแล้วช่วยบอกด้วยนะคะว่าเป็นไงบ้าง
คือจริงๆทางร้านเนี่ยเอาเข้ามันจะเข้ากับสาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลยค่ะ
อืม ผมกินแค่ตัวกุ้งไปเมื่อกี้
อืม
ต้องบอกแบบนี้นะว่าการดอง สี่สิบแปด ชั่วโมงของเขา
อืม
มีผลมากๆ
อืม
เพราะว่ากุ้งที่ผมกัดเข้าไปเนี่ยมันแทรกซึมไปด้วยกลิ่นซีอิ๊วที่หอม
อ
หวานกลื
<chuckles>
ม
มกล่อม และกัดเข้าไปอ่ะมันรู้สึกแบบมันมันมันละมุนละไมอ่ะแล้วรู้สึกว่ารสชาติแบบเนี้ยนี่แหละกุ้งดองที่ผมมันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทานนะ
อืม อา
อืม
วันนี้ทานแล้วรู้สึกประทับใจมาก
อ๋อแล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นี่แต่ว่าไม่ได้มีแค่กุ้งแน่นอน
อืม
เพราะว่าหลังจากนั้นได้ข่าวว่าลูกค้า
ใช่
request มาแล้ว
ใช่ค่ะลูกค้าบางท่านเนี่ยก็คือไม่ทานกุ้งบางคน
อืม
ค่ะ
อาจจะแพ้กุ้งใช่ไหมคะเขาก็เลย
ครับ
request ว่าเออมันมี
อย่างอื่นไหม
อ่าอย่างอื่นไหมใช่เราก็เลยทำเป็นแซลมอนดองขึ้นมาเป็นตัวที่สองค่ะแซลมอน
โอ
โอ้โฮ
เนี่ยก็คือเรานำเข้ามาจากนอร์เวย์ไม่ผ่านการ
้
freeze ไม่ผ่านการแช่
อา
อืม
แข็งก็คือมาสดเลย
มาสดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮดูสิครับว่าแบบใหญ่ๆอย่างงี้เลยนะ แล้วจานแบบดองนานๆ
อืม
แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟูด
อืม
ใช
และเห็นว่ามีน้ำจิ้มอะไรที่เป็นไข่แดงกับน้ำจิ้มอะไรอะครับนะ
่ อ๋ออันนี้เป็นไข่ดองค่ะไข่ดองก็พิเศษเหมือนกันเพราะว่าเราใช้ไข่ดองที่เป็นเกรดทานดิบได้คือคุมอุณหภูมิตั้งแต่แม่ไก่เลยแม่ไก่ออกไข่
อืม
อ๋อ
ปุ๊บเราคุมอุณหภูมิมาก็คือรับมาอีกทีหนึ่งอะค่ะแต่ว่า
อืม
เขาจะคุมอุณหภูมิให้ตั้งแต่แบบออกไข่มาจนถึงเราก็คือไม่ไม่ได้เจอความร้อนเลยอะค่ะ
อืม อา
พิถีพิถันมากๆว่างั้นเลย
ใช
แล้วก็ยังมีปู
่ ปูดองค่ะแล้วก็
แล้วก็ม
ปลาหมึก
ี
ใช่ซอสแดงอันนี้เป็นซอสแดงค่ะก็
ค่ะ
ต่างกันยังไง
โคชูจังจริงๆเป็นซอสขึ้นชื่อของเกาหลีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทีเนี้ยอ่ากี้ไม่ได้ใช้ตัวซอสโคชูจังสำเร็จรูปทางร้านก็
ค่ะ อืม
อืม
คือทำ homemade เฮแบบ homemade ขึ้นมาเลยเป็นพริกเกาหลี
ทำเองด้วย
อืม
สองชนิดใช่ค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำมันงา
เออ
แสดงว่าคนชอบความเผ็ดนิดๆ
โอ้โฮ
ใช่ก็จะชอบอันนี้
ร้อนๆนิดๆคือโคชูจังจะได้เลย
ใช่คลุกข้าวกินอร่อยมาก
อันนี้เป็น เรื่องของของดองเรียบร้อย
อืม
<chuckles> ค่ะ
แต่ทีเนี้ยมาเห็นเพิ่มเติมว่ามีแบบโปะข้าว
อาใช
โปะไปหน้าข้าว่ด้วย
โอ้โฮ
ที่โปะ
มีเมนูอะไรบ้างอะคะ
ค่ะที่โปะหน้าข้าวนะคะ คือตอนแรกเนี่ย คือกี้ให้ลูกค้าทานคู่กับสาหร่ายเป็นห่อเป็นคำ ๆ อะค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าอันนั้นน่ะบางคนทานที่ออฟฟิศอาจจะเลอะเทอะไม่สะดว่กใช่กี้ก็เลยใช่
ใช ปัญหาต้องถือแล้วก็มันอาจจะหกข้างๆ
ใช่ค่ะก็เลยทำเป็นหน้าด้งมาให้เลย
อืม
คือเราโปะสาหร่าย โปะไข่ดอง แล้วก็ทำให้เป็นคำ ๆ แบบทานง่ายทานสะดวก
อ
แสดงว่าเวลาทานต้องคลุกรวม
ืม
คลุกก็ได้ค่ะ
กันไหมฮะ
หรือจะทานแยกก็ได้เช่นกันค่ะ
อ๋
นี่เดี๋ยวลองชิม
อ๋อแล้วแต่
อ
หน่อยว่าเป็นแบบว่าทานง่ายๆเป็นยัง
ชอบเลย
เออระหว่างนี้มีหน้าอะไรบ้างครับผม
ไง
ค่ะ ก็มีหน้ากุ้งกับม่อนนะคะมีหน้าปูโป๊
ครับ
อันเนี้ยคือจะเรียกว่าปูโป๊ค่ะ คือเราอะแกะปูม้าทั้งตัวก่อนดอง
ปูโป๊ะ
คือบรรจงแกะทีละชิ้นส่วนเลยค่ะ ยังออกมาเป็นแบบชิ้น ๆ อยู่เลย
อื
เออค่ะแล้ว
เออเดี๋ยวนะฮะระหว่างที่กำลังพูด
ม
<chuckles>
นี่มีคนยิ้มแบบกลิ่มกลุ้มมากเลยยังไงพี่ฝนบอก
อื้อฮือ
เป็นยังไง
ได้ชิม
เราหน่อย
บ้างคะ?
เลยที่บอกว่าเป็นปูดองเมื่อกี้คือฝน
เออ
อืม
ชิมที่เป็นปูไปเลยแล้วมันแบบมันสดอะคือเขาใช้เอามาดองก็จริงแต่ปูเขาอะมันรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีความหวานของแบบ
ใช่ๆ ใช่ ใช่ค่ะ
ปูอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้
ใช่
อืม
วอันเนี้ยขนาดยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มซีฟูดนะแต่คือมันอร่อยอยู่แล้วอะ
มันหวานเนาะมันด้วย
อืม
ใช่
ความสดอะนะผมว่า
ใช่
ใช่ค่ะเดี๋ยว
นะ
ดี
ปูหวาน
แหม
มาก
อะอันนี้คือเป็นเรื่องของอ่าข้าวเขาเรียกว่าข้าวหน้า
ค่ะ
นะแต่ว่ามีข้าวปั้นด้วยเหรอครับ
ค่ะ ๆ อันนี้จะเป็นจูมกปับนะคะ คือจูมกปับเนี่ยจริง
อืม
ๆ มันเป็นเหมือนคล้าย ๆ เอ่อ ข้าวปั้นเกาหลีค่ะ จู
ค่ะ
อืม
มกเนี่ยแปลว่ากำปั้น ผับเนี่ยแปลว่าข้าว รวมกัน
ครับ
อืม
ก็เลยเป็นข้าวปั้นก้อนกลม ๆ อะค่ะ
ก้อนกลมๆข้าง
แบบนั้น
ใช่แบบนั้นใช่ค่ะ
หน้านู้นเนาะตอนแรกฝนเห็นก็ฝนว่าเอ๊ะอะไรนะทำไมมันถึงมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือข้าวแล้วก็มีของดองอยู่ด้วย
เออ
ใช่มีของดองใช่ค่ะแล้วก็จะมีซอสซึ่งเป็น
แต่ปั้นให้เป็นกลมๆเรียบร้อย
Spicy Mayo ค่ะ
อ๋อ
เห็นมีปลาตัวเล็กอยู่รอบข้าวปั้นเลยมันคือปลาอะไรครับพอบอกได้ไหม
อ่าอันนี้เป็นปลาข้าวสารค่ะ จริง ๆ เนี่ยที่เกาหลีเขาก็จะทานกันอย่างเงี้ยค่ะ ปลาข้าวสาร สาหร่าย ไข่กุ้ง มายองเนส
อืม
แต่ของเราเนี่ยใช้ Spicy Mayo รสชาติก็จะกลมกล่อม
อืม
อ
แล้วก็ผสานของดองเข้าไปด้วย
ืม อา
โอ้โฮยังไงนะต้องลองทานแต่เห็นว่ามีแบบถ้าสมมุติว่าไม่มีโอกาสไปที่ร้าน
<chuckles> ใช่ อันนี้ทานง่ายค่ะ
อืม
ใช่
สั่งกลับไปทานที่บ้าน
ได้ค่ะ
มีแบบเป็นอย่างงี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระปุกค่ะ สามารถเก็บได้นานถึง สาม เดือนเลยนะคะ
โอ
แล้วก็ส่งทั่วประเทศ
โอ้โฮ้ เหรอครับ
ค่ะ จะส่งทั่วประเทศทุกวันไม่ต้อง
อืม
Pre-order ค่ะ
ค่ะก็คือส่งด้วยรถเก็บความเย็นเพราะฉะนั้นเรา
ใช่เก็บความเย็นอุณหภูมิไป
ก็สั่งไปได้หลายๆกล่องแล้วเราก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนอยากทาน่เมื่อไรก็เอาออกมา
ใช่ ใช ใช่ แต่ว่าเราผลิตคือสดใหม่ตลอดนะคะ แต่ว่าเผื่อลูกค้าอยากตุนไว้ก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม อยู่ได้ตั้งสามเดือนเนาะแล้วอันนี้น้ำอะไรคะที่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชาข้าวบาร์เลย์ค่ะ ไม่มีกาเฟอีน ไม่มีน้ำตาล ส่วนมากคนเกาหลีนิยมดื่มแทนน้ำเปล่าอะ
เฮ้ย
จะลดบวม
อ๋อ ค่ะ
<chuckles> เผื่อแบบทานโซเดียมเข้าไปเยอะ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ตัดเลี่ยนด้วย
อ๋อ กลิ่นเหมือนข้าวคั่วแต่ทำเป็นน้ำอะเนาะ
เออใช่ ๆ ใช่
แล้ว
ค่ะ
อืม
รสชาติอะมันจะหอมข้าวเลย
อันนี้ก็นำ
อืม
เราไม่ต้องขยายมากเพราะว่าเอาจริงๆมันดีมากต้องไปลอง
เข้าเหมือนกัน
ใช่ร้านอยู่
<chuckles> ค่ะ
อืม
ที่ไหนคะ
ตอนนี้ที่ร้านมี สอง สาขานะคะ
ค่ะ
เรามีหน้าร้านอยู่ที่ เอ่อ ตรงซอย เอ่อ หน้าปากซอยท่าดินแดงค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แถว ๆ สะพานพุทธ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งตรง คือบางนา สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
อ
เอาเป็นว่า
ดิลิเวอรีได้เหมือนกัน
า
ถ้าสั่งดิลิเวอรีเนี่ยเห็นว่ามีโพรโมชันด้วย
ใช่ก็
อืม
ยังไง
ถ้าบอกว่ามาจากรายการก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทันที
อ๋
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
อะค่ะ
อ
แล้วเดิมทีถ้าซื้อ
ใช่ใช่
สองพัน เนี่ย
อืม
ถึงจะได้กระเป๋าแบบนี้
ก็จะได้กระเป๋าเก็บความเย็นใช่ค่ะ
น่ารักแบบนี้เก็บความเย็นด้วยแต่วันนี้เนี่ยถ้าซื้อเท่าไหร่ถึงจะได้กระเป๋าใบนี้ครับ
ใช่ พันห้าค่ะ
ซื้อแค่พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
อันนี้เป็นกระเป๋าเก็บความเย็นใช่เพราะว่าเราเป็นสินค้าเย็นคือทานเย็นถึงจะอร่อยค่ะ
โอ้โห
เออโปรก็ดี อาหารเขาก็เด็ดนะคะ คุณผู้ชมที่ชอบทานของดองแบบนี้นะคะ โทรไปสั่งกันได้เลย หรือว่าจะทานที่ร้านก็ได้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนิกกี้มากเลยค่ะ
ครับผม
ได้
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่
ับ
อ่ะเดี๋ยวพี่บุชกลับมาวันนี้เขาจะสอนทำไก่ทอดหน้าโรงเรียนค่ะ
ะ
พักแป๊บเดียวค่ะ
เออ
แซ่บพลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วง แซ่บ from Home นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูไก่แบนครับ ไก่ทอดหน้าโรงเรียนนั่นเอง เป็นเมนูยอดฮิตเลยครับสำหรับผมในวัยเด็ก เอาเป็นว่ามีขั้นตอนในการทำยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไก่นะครับ ออกมาทุบให้แบนและเรามาเสียบไม้กันครับ
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องผ่าครึ่งอกไก่ และแร่เป็นชิ้นบางๆ
และจากนั้นนะครับก็หากระดาษไขแบบนี้นะครับผม หรือจะใช้พลาสติกแรปก็ได้นะครับ
มาคลุมชิ้นไก่ครับ และใช้สากหรือไม้นวดแป้ง ทุบชิ้นไก่ของเรา
ไก่เขาก็จะนุ่มกว่าเดิมด้วยครับ แล้วก็จะทอดไวขึ้นสุกเสมอกัน
ในหม้อหรือกระทะนะครับ เทน้ำมันให้ท่วมเลยครับผม จากนั้นผสมน้ำเย็นจัดลงไปในแป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน และเราก็นำไก่เสียบไม้มาคลุกแป้งแห้งก่อนครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบผสมน้ำ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดขนมปังเป็นตัวที่สาม ก่อนที่จะนำลงไปทอดเลยครับผม โอเคครับ ย้ำอีกครั้งครับ แป้งทอดกรอบแบบแห้ง ตามด้วยแป้งทอดกรอบผสมน้ำเย็นจัด และตามด้วยเกล็ดขนมปัง ก่อนที่จะนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆครับผม ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลาง เพื่อให้ข้างในเขาสุกครับ และไม่ให้เกล็ดขนมปังสีเข้มจนเกินไป
ใช้เวลาทอดประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะครับ แล้วแต่ความหนาของชิ้นไก่ และเราก็จะเอาไปพักที่ตะแกรงครับผม เพื่อสะเด็ดน้ำมัน
ถ้าใครจะทำขายต้องมีตะแกรงไว้ครับ เพื่อให้ความร้อนจากตัวของทอดเรากระจายตัวออกไปครับ ป้องกันไม่ให้เกล็ดขนมปังแฉะจะทำกินเองก็ดี หรือจะทำขายก็ได้นะครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ไก่แบน ไก่ทอดหน้าโรงเรียนของผม ถ้าใครไปทำขายนะครับ อาจจะขาดทุนได้ เพราะชิ้นหนาไปหน่อย แต่ถ้าใครทำกินเองที่บ้านผมรับประกันเลยว่าอร่อยแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม
มาค่ะ ช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะ จากร้านมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เท่าเอียดค่ะ จะบอกว่าจุดเด่นของร้านอย่างแรกเลยคืออยู่มาหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วอะ
อืม โอ้
แล้วแม่เท่าเอียดมาด้วยนะวันนี้นี่ในรูปเมื่อกี้คือแม่เท่าเอียดอ่า
นานมาก อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าวิธีการของเขาอ่ะก็คือการเผา
อืม
ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะฉะนั้นมันจะมีความหอมและเวลากัดเข้าไปอ่ะคือมันจะมีความฟรุตตี้หวานธรรมชาติของเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคือร้านนี้มีแบบ
อา ค่ะ
original อันนี้เราจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็มีแบบไม่ไม่แกะเปลือกด้วย
ค่ะ อืม
หรือว่าใครที่แบบว่าอยากเพิ่มรสชาติหน่อย
อืม
จะมีในส่วนของพริกกรอบกรอบ เนี่ยถ้าชอบทานเผ็ดนะคะแต่จริงๆมันก็เผ็ดไม่มากแล้วก็มีไข่เค็มชายา
อ๋อ ค่ะ อืม
นี่แล้วก็ยังมีสูตรต้มยำน้ำข้นด้วยซองละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นแต่ว่าถ้าใครนะแพมแนะนำเลยเวลาอยู่ในรถอะแพมจะมีแบบนี้เวลาหิวเมื่อไหร่รถติดเมื่อไหร่นะนี่ซื้อเป็นกระปุกไว้เลยค่ะเป็นกระปุกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นหรือจะแบบซื้อเป็นกิโลเลยก็มีโลละหกร้อยห้าสิบบาทจะบอกว่าราคาไม่แพงเลย
อืม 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 ค่ะ
ใครอยากได้รสไหนยังไงตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการด้วยถ้าบอกว่ามาจากแซ่บพาซ่ายอดซื้อขั้นต่ำห้าร้อยบาทส่งฟรีทันทีเพราะฉะนั้นที่บอกเมื่อตะกี้ว่าหนึ่งกิโลไอหนึ่งกิโลอ่ะ
อืม โอ้ ดี ค่ะ
ส่งฟรีนะ
อา
อ่าคุ้มมาก
แล้วก็ซื้อไปชอบรสไหนก็สั่งเขาได้อย่างรสต้มยำ
ใช่เดี๋ยวเอาไปฝากป๊อปปี้หน่อยถ้าอยากจะลองทานของอร่อยและมีประโยชน์แบบนี้โทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง แปด เก้า สอง สี่ หกรับรองเลยแม่เท่าเอียดไม่ทำให้ผิดหวัง
อืม ค่ะ
นี่อย่าลืมเอาไปให้ป๊อปปี้ด้วยอ่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาขายของของแพมแล้วนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
มาครับผมถึงช่วงเวลาแจกของเราแล้ว
อืม มาเลยค่ะ
นี่นะครับ โอ้โห
มา ดูซิใครคะวันนี้
นี่ครับ
เป็นคุณสศิวิมลปานยิ้มค่ะ
นี่
อ่ะ และอันนี้แพมฝากมาให้มะม่วงหิมพานต์
แล้วทำไมไม่ฝากมาเป็นเม็ดที่กินได้เลยอ่ะ
อ้าว
อันนี้มาเป็นเปลือกแล้วมันจะแกะยังไงอ่ะ
อ้าว <chuckles>
ในรายการสดซะด้วยอ่ะเดี๋ยวแกะโชว์แล้วกันนะครับผมแต่ที่สำคัญครับผมก่อนที่คุณจะไปแกะมะม่วงหิมพานต์สแกน คิว อาร์ Code ครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในในกล่องนี้นะเราล้วงเข้าไปจับได้ปุ๊บโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลย
ใช่ค่ะ
และ ทำการรีรายชื่อในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับยังไงยังมีสิทธิ์ลุ้นส่งกันมาเลยนะครับ
อืม น่ะ กินได้ไหม
ปัญหาแหละเนี่ยเนี่ยปัญหาเลย
อืม มันยังไม่ได้เผาอันนั้นอะ อย่ากินค่ะ
อ๋อยังไม่เผาด้วย
สวัสดีค่ะ คุณศศิวิมล
โอ้โห
โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ศศิวิมลอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สุโขทัย
สุโขทัย
พี่ศศิวิมลค่ะ สวัสดีปีใหม่ก่อนเลย ยังไงช่วยอวยพรรายการแซ่บพาซ่าของเราหน่อยได้ไหมคะ
ก็ขอให้รายการแซ่บพาซ่าเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ให้มีคนดูเยอะๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ อวยพรมาน่ารักแบบนี้แจกไปเลยค่ะ วันนี้พี่รับไปเลยนะคะ หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีหม้ออเนกประสงค์ด้วยนะคะ จากสมาร์ทโฮม
เย
ขอบคุณค่ะ
้
ยินดีด้วยนะคะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะมะม่วงหิมพานต์ของผมยังไม่ได้เผานะฮะจึงกินไม่ได้แต่ที่กินได้แน่ๆครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมขนมจีนน้ำยาปู
อุ้ยน่าทานจังเลย
นี่แบบนี้เลย
แบบว่าแค่เห็นก็อยากทานมากเลย รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันน้ำยาปูแบบข้นๆแบบเนี้ย
อันนี้บอกให้รอนี่คือบอกตัวเองหรือเปล่าพี่ฝน
บอกตัวเอง บอกตัวเองอ่ะจ้ะส่วนวันนี้เราหมดเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs>
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า